สวัสดีครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ทางผมเพิ่งได้ Microsoft สามหกห้า นะครับ Microsoft สามหกห้า คืออะไรนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นการซื้อนะครับ ซื้อแพ็กเกจ คือมันจะได้เป็นคีย์มานะครับ เป็นรหัสมาสำหรับใช้ในการโหลดนะครับ เป็นซอฟต์แวร์แบบลิขสิทธิ์เลยนะครับ ก็คือโหลด Word Excel PowerPoint OneNote นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันแบบที่ไม่ได้เหมือนตัวที่ให้ใช้ฟรีนะครับ ตัวนี้ที่ทางผมสั่งมาเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยมีการสำรองข้อมูลค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะรูป โดยปกติแล้วเนี่ยการสำรองข้อมูลบนคลาวด์นะครับ มือถือเกือบทุกเครื่องถ้าเป็น Android นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Google Photo นะครับ ตัวนั้นก็จะให้มาตรฐานอยู่ที่ สิบห้า จิก แต่ทางผมเองมันมันไม่เพียงพอนะครับ มีข้อมูลเก่าๆค่อนข้างมากที่เราต้องการสำรองเอาไว้ ในส่วนของ Photo เองผมก็ใช้บริการในส่วนของการเก็บพื้นที่นะครับ สองร้อย จิกอยู่ทุกปี ซึ่งมันไม่พอ ไม่พอก็เลยมองหาตัวเลือกใหม่ มันก็จะมีในส่วนของผู้ให้บริการนะครับ บางท่านก็ให้ฟรีมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องความมั่นคงเนาะ เลยมองหาในส่วนของ OneDrive นะครับ OneDrive ตัวนี้จะมาในพร้อมกับ Microsoft สามหกห้า นะครับ หลายๆท่านที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าบริษัทมักจะสั่ง Microsoft สามหกห้า แบบ Family นะครับ เนื่องจากตัวนี้ค่อนข้างคุ้ม ราคาเต็มเนี่ย สองพัน กว่าบาทเกือบ สามพัน นะครับ แต่ว่าถ้าเราหาในแอปออนไลน์นะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ทำเกษตรสนใจที่จะเก็บข้อมูลที่เราถ่ายนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงหก คนนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง ปี ใช้ได้ทั้งเครื่อง พี ซี แล้วก็ Mac รวมทั้งในมือถือของเรานะครับ พื้นที่การเก็บก็คือ หนึ่ง เทราไบต์ต่อ หนึ่ง คนนะครับ พูดง่ายๆ หก คนก็สามารถเก็บได้ หก เทราไบต์เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สามารถใช้ได้ ห้า device ต่อ หนึ่ง คนนะครับ ความแตกต่างระหว่าง Microsoft สามหกห้า Family กับส่วนบุคคลก็คือ ตัวส่วนบุคคลเนี่ยจะถูกกว่า ก็ใช้ได้แค่ หนึ่ง คนนะครับ ส่วนนี้ใช้ได้ หก แต่ผมว่าซื้อนะครับ ซื้อแบบ Family คุ้มกว่านะครับ ผมมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ไปหารกันนะครับ ซื้อมาแล้วได้ส่วนลดก็ตกพันกว่าบาท พอมาหาร หก คนก็ไม่กี่บาทเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากกับพื้นที่เก็บข้อมูลถึง หนึ่งพัน จิก หรือ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ตัวนี้คุ้มนะครับ เราได้ใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ Word Excel PowerPoint OneNote นะครับ